ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ มานะฮะมานี้มาอยู่ที่อำเภอสามชัย นะฮะ แถบนี้ก็จะเป็น แบบ มีแต่อีแตนนะฮะอีแตนแพงกว่ารถอีก แพงกว่ารถมาเถอะโอ้ให้ขี่เมื่อเลยบ่ โอ้ย อีแตนกับรถนะแต่แพงกว่ารถนะ
เกี่ยวรถ โอ้ย จำรถได้แหละขี้จำรถได้แหละ
จำเลยบ่ โอ้ยมีแต่อีแตน คุณนะคันหนึ่ง
น้องรถมาวัด น้องแรก ไอ้ไอ้พี่ไอ้พี่ไอ้ มาวัดพี่ไอ้มา เอ๊ะมัดใส่ๆเนาะบ้านข่อย
เอา โอ้ย ไทยประดิษฐ์ ชิดเชื้อทรงอปเปาะดีครับ ผมก็งงอยู่นะอีแตนทำไมมันแพงกว่า รถเก่าๆนี่แพงกว่ารถหกล้อนะ แต่แถวนี้ไม่แต่อีแตนนะแถวนี้อีแตนสามแสนก็มีนะ สามสี่แสนก็มี นะฮะ
ซื้อเห็นไหมแค่นั้น
ฮะ
นั่นซื้อให้เขานั่น
ยัง โอ้ โอ้ถังน้ำมันคือปอดีแล้ววะ
ฮะ
ตัดวะ
ไอ้นะครับ
ถังน้ำมันรถอย่างมาด้าบ่นี่
มันแต่เก่านั่นผมซื้อมาด้ามามาด้า
โอ้ขัดสีผุ โอ
บัดนี้
้
เกียร์มันห้าง
อ๋อเครื่องมันห้างเลยเปลี่ยนทั้งเครื่องทั้งเฟืองท้าย
ครับ เลยเปลี่ยนเคียงเคียงท้ายใหม่
เฟืองท้ายร้อยแรง มีสโลว์ปะเนี่ย
บ่ครับ
สโลว์ไม่มีแต่โอ้ขัดสีผุเนาะ เปลี่ยนเป็นอีสูร้อยแรงวัดบ่
ครับ เกียร์มาน้ำปรุงเกียร์เลย
อ๋อ
เกียร์หม้อน้ำผมไปซื้อเคียงตีนั่น
โอ้
ซื้อมา
ย
ผมมาแก้ไว้อยู่ใน
ต้องแปลง แปลงไปเรื่อยนะครับรถพวกนี้ เครื่องดีเลยเห็นบ่
แต่ว่าเคียงดีแต่ว่าคันซี่มันบ่ดีรถคันนี้
โอ้แบกบ่ได้เลยติ โอ้ เดี๋ยว
อย่าจะกี่เกียร์ของไงนะครับมันเป็นเกียร์สายอันเด็กนี่ไหม
อืมอืม
เป็นพวกดูตาม
โอ้พวงมาลัย power
วันนี้นี่
แต่อุดไว้มันบ่หนักปานหยังวะ
ไป พวงมาลัย
เออ
โบหนักได้เบาๆหนึ่งดิ
บ่ ถ้ามันบ่มีนะ
เลี้ยวง่ายเถอะเลี้ยวง่ายอยู่รถคันนี้
ถ้าบ่มีน้ำมันไปเลี้ยงมันก็สิบ่หนักคักกว่าน่ะปะโทบ่
เลี้ยวง่ายๆรถคันนี้
แต่คันหน้ายังเป็นของอันนั้นอยู่เลย
ครับของของของมา
บ่เว้ย
ของมาตา
แหว กว่าสิฮอดเฮือนบัดนี้พี่ ใช่ค่อยลากเมื่อติ
ไปครับมัวจากลากกับขี่รถแล้ว
โอ้ยขี่ก็หังคักแล้วคือเก่าแล้วมันบ่มีกระจกอ่ะ
อาตากแล้วเนาะ ผมขี่พอสมเด็จที่ไปซื้อไปซื้องัวปีไก่ดิ
บ่ ไม่
ถือว่าซื้อไก่ท่านนี่เราไปแก้
พูดถึงมันก็ขี่ได้อยู่แต่พูดถึงมันก็ มันมันบ่มีกระจก
ผมแก้มันอยู่ผมพอแต่นี่เดี๋ยวผมเธอถอดถอดปลาแห้งออกมาเศร้าเนี่ย
เออ
พอแต่เอา
มันบ่มีกระจกแล้ว แว่นตาก็บ่ได้เอามาได้บาทนี่โอ้ ใครดอกข่อยขับคันหน้าให้หัวหน้าสอนขับคันหลัง <laughs> เดี๋ยวลากไปครับอันนี้เขาคือ คุยราคากันเรียบร้อยแล้วโอ้
เอาครับ
ไอแตนไฟยี่สิบสี่นะตอนนี้เป็นไฟยี่สิบสี่แบตเตอรี่มี นะฮะข้างหลังน่าจะเป็นยางแปดสองห้าข้างหน้าในโอโรเตี้ย ยางเจ็ดห้าศูนย์ ผสมผสานกันไปเฮ้ยเจ็ดยางเจ็ดเหมือนกันแต่กระทะทำไมมันใหญ่
เครื่องมันแล่นเร็ว
โอ้แปดสองห้านี่เห็นไหมผมว่าดูแล้วนี่
มัน
สายแบก
แม่น
นะเป็นสายแบกสายแบกรถอีแตน
แกมันหอยไปแล้วมันเลย มันหลายคัน
สายแบกก็ตัวนี้ก็เป็นตัวรับน้ำหนัก
ตายออกจากคัน
ที่ดีนะเนี่ย ไม้พวกนี้ แต่คัสซีเนี่ยผมว่ามันน่าจะ มาจาก ไซนี่ โอ้ย
ไก่นี่ก็แก้ไว้แล้วแต่โอ้
คักคักคัก
เนี่ยนี่ก็ได้แก้
แตนซิ่ง
งาน
อวยชัยแท็กเตอร์
ครับแก้แก้แบบนี้ครับ
โอ้ ตายแล้วค่อย เป็นยังไงบ้านี่ กลัวอย่างเดียวแหละพวงมาลัยมันหลวม
ว้ายบ่หลวม
บ่หลวมบ่ โอ้ได้การอยู่สัน ขอยย่านแต่พวงมาลัยมันหลวมแล้ว บางอันเฮ็ด อีแตนในบางอันเฮ็ดกันเฮ็ดคออ่อนจังซี่ก็พับตักตักคาจุรูก็มี
อันตะกี้ไปไปเชียงมันเชียงมาด้ามันห้างผมมาไปซื้อเชียงอันที่แตนที่มาใส่
บ่
คุณน่ะทางบ้านเสียวบ้านนั่นแม่
โอ้ทางบ้านผมนั่นละใช่
ครับ ก็นี่ก็ได้ไปเบิ่งได้บัดเชียงอีแตนมันห้าหมื่นกว่าพุ่นเนาะ
โอ้
สิบมันหกแดงแม่
หกแรง
ก็เลยบัดเนี่ยมาถามเบิ่งเชียงอันนี้บัดสี่หมื่นกว่านึงบาทที่เล่นเกียร์
เนี่ย ใส่อันนี้เลยตี
ใส่อันนี้ทอดตัว
ทั้งแลนคักกว่าเก่าตี
โอ้ย ห้าหมื่นบ่ของแท้เลยของบู ยังจำเลยบัดนี้มึงจะรอดเอามาแก้ไว้ได้สองปีบ่เคียงนี่
โอ้
ปีนี้ก็เลยว่าสิบ่แก้ก็เลยปลูกออก
มีแต่แถวนี้มีแต่อีแตนเนาะ
กับแถวนี้มีแต่อีแตนแก้ไว้ ว่าบ่แก้ไว้แล้วก็เลยผมได้ปลูกออกแก้มันหอดแต่แล้ว
หก หกล้อหกล้อเนี่ยบ่ต้องพูดถึงเนาะบ่ค่อยมี
บ่มีหูก็ตาย
ลงเพจอีกแล้วบ่
ฮะ
ลงเพจอีกแล้วบ่
ครับ
เฮ็ดหยังมันน่ะ
ผู้ ผู้นึงนั่นนี่ผู้แก้ผู้ผู้เฮาเบิ่งเพิ่นดูๆเด้อ
เอานักเรียนบ่เนี่ย
ผู้ใดอีกผู้นั้นผู้ขับรถบ่
ผู้นั้นผู้ผู้ใหญ่เพิ่นบอกแม่นบ่ ผู้เพิ่นมาเมื่อวานนี่ถามเพิ่นดูวานนี่
แม่นครับแม่นแม่น
บ่ค่อยได้เบิ่งเพิ่นผู้นั้น
บ่เห็นเดี๋ยวเนาะ
เบิ่งในเพจในหยังก็เบิ่งแต่
ว่า ฮะ
เพิ่นเป็นเฒ่าแก่บ่ผู้นั้น
ผู้นี้
แม่น
<laughs> ซุมนี่เป็นลูกน้องบ่
แม่ลูกน้องเพิ่น
บ้านเห็นเพิ่นมาเอารถ คันหนึ่งอยู่อยู่นี่ ปีกายปีก่อนนี่เนาะ
แม่น
รถกัน
หกล้อนะ
ลงล้อ
เพิ่นเฮ็ดหยังมันน่ะ
โอ้หกล้ออันโตโยต้า
เป็นจ้า
อันนั้นถอดเพลากลางครับ
อันสีเขียว
เอา
เพิ่นไปลากเขาเพิ่นบ่ขี่
โทษ โอ้
เพิ่นบ่เพิ่นบ่ขี่เมียคือเฮา
บ่ใส่เผาบ่รากนี่
บ่ว่าบ่ใส่ถ้าใส่มันสิขัดกัน
โอ้
ขัดเกียร์ขัดหยัง
โอ้
อันขี่เมียจะ
ผู้นึงขับรถ
มีร้านมีหยังเขาได้เสียเงิน
นี่ผู้นั่นขับรถนั่นบ่ โอ้คือสลาดว่ะ
ฮะ
ว่ามันสิขับขึ้นรถเลย มันคือสิลงกันบ่
เบิ่งเพจอยู่ตลอดอยู่
หลม
ลมอยู่บ่
หลม
ว่าสิไปซื้อรถกระบะดำอยู่
ห้อยเอาติ
นั่นนี่ได้เอามาแล้วนั่น
ห้อย ห้อยมันเป็นตาหักบ่พี่
ว่าสิไปซื้อรถกระบะดำอยู่ว่าลูกคนพาไปอุบลก็ได้เต่ามาจากอุบลเลยรถ เห็นลงเพจรถกระบะหลายอยู่นะ ออกว่าล่ะ
ฮ้อนนี่คือฮ้อนแท้นอนนี่
ฮะ
ฮ้อน